เริ่มแรกก็คดีของเอ๋ ปารีณา นะครับนะเมื่อวานนี้ปปช.แถลงข่าวแจ้ง2ข้อหา นะครับ2ข้อหานะครับก็คือข้อหาแรกอะไรครับ แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเป็นเท็จ นะครับอันที่2ก็ผิดจริยธรรมร้ายแรง กรณีบุกรุกป่าสงวน 1,700 ไร่ที่ราชบุรี ก็เป็นข่าวดีครับ เราพี่น้องประชาชนคิดว่าคดีพวกนี้ปปช.ซึ่งประธานปปช.เนี่ยเคยเป็นคนสนิทของ ลุงป้อม และลุงป้อมเนี่ยก็เป็นคนที่คุณเอ๋ รักมาก นะรักเหมือนพ่อนะฮะ รักลุงป้อมที่สุดใน3โลกประธานปปช.ก็เป็นคนสนิทของ ลุงป้อมมาก่อนใครๆก็คิดว่าน่าจะเหมือนกับคดีนาฬิกา24 เรือน25 เรือนอะไรนะฮะของลุงป้อมที่ว่าสุดท้ายยกคำร้องเพราะ เป็นการยืมใช้คงรูปนะกรรมสิทธิ์ยังอยู่กับเจ้าของก็เลยไม่จำเป็นต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.สังคมก็คิดแบบนั้นนะครับคิดว่างานนี้คดีเอ๋คงไปไม่รอดเหมือนกับคดีลุงป้อม ยกไปแล้วนะครับ นะฮะเพราะว่าประธานปปช.ก็คืออดีตคนสนิทลุงป้อม พลตำรวจเอก วัชรพลประสานราชกิจ นะครับผมก็เคยสัมภาษณ์แกนะสมัยที่แกยังอยู่สำนักงานปปส.นานแล้ว แกคงจำผมไม่ได้ตอนนี้แกใหญ่ไปแล้ว นะครับ ก็ปรากฏปปช.แจ้ง ประกาศว่ามีมูลแล้วครับมีมูลก็หมายถึงว่ามีมูลว่าเธอน่าจะกระทำความผิด แต่เธอจะผิดหรือไม่ผิดก็ต้องรอศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองต่อไปนะครับ นะก็ขออนุญาตให้ความเป็นธรรมกับ ท่านสสเอ๋ปารีณาไกรคุปก่อนนะตอนนี้เธอยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดจริงๆนะแต่คดีมีมูลแล้ว ไต่สวนแล้วมีมูลว่าเธอน่าจะทำผิด2ข้อหาผิดจริยธรรม กับยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จ นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปนะครับถ้าเธอผิดจริงก็ นะติดคุกครับ นะถ้าผิดจริงนะ เพิกถอนสิทธิ์10 ปีครับเล่นการเมืองระดับชาติท้องถิ่นไม่ได้ไป10 ปี เราก็คงจะไม่ได้เห็นหน้าเธอคิดถึงไหม คิดถึงเอ๋ไหมครับ นะ ตอนนี้ไม่รู้ก็วันนี้ก็คงจะต้องมีการติดตามข่าวเอ๋นะครับว่าเอ๋พอทราบแล้วว่าปปช.ชี้มูลเอ๋จะทำอย่างไร เอ๋จะรับสารภาพหรือปฏิเสธหรือว่าจะหนีคดี แต่ผมว่าคุณเอ๋ไม่หนีคดีหรอกเพราะว่าคุณเอ๋เป็นคนใจนักเลงเธอบอกอยู่แล้วว่าเธอบริสุทธิ์ 100% ทนายของเขาก็บอกแล้วเธอบริสุทธิ์ 100% ไม่ต้องกลัวอะไรเธอไม่หนีออกนอกหรอกครับ ก็ฝาก ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองดูซิว่าเอ๋มีเดินทางออกนอกประเทศหรือเปล่า <laughs> แต่ผมเชื่อนะครับ เอ๋ไม่หนีแล้วครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ